ขอกล้องหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ข้างหลังค่ะ
หน้ากลุ่มจิตวิทยาการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
นายอำเภอถามอยู่สามรอบค่ะว่างานอะไรอธิบายเลยงานอะไรอาจารย์งานอะไรอาจารย์เดินอะไรกันแน่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในตอนนั้นเมื่อสักสองสามปีที่แล้วนะคะนั้น นี่ก็คือเป็นที่ไปที่มาของการจัดงานค่ะและเบื้องต้นที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่มันเป็น pain point ที่สำคัญของงาน Pride ก็คือเราเชื่อว่าคนเท่ากันค่ะแล้วเราเชื่อว่าการยืนยันตัวตนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนและเป็นสุขภาพจิต
ยบกฎหมายรับรองเพศสภาพพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพระราชบัญญัติการจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า ก็จะได้ได้รับการยอมรับแล้วก็ กฎหมายต่างๆอันนี้ก็จะผ่านผลักดันผ่านสภาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ
ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรนะคะมีความยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีส่วนในการจัดกิจกรรมนะคะที่สำคัญสำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส นะคะหรือที่เรียกว่า Pride Month นะคะเพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์นะคะเฉลิมฉลองแนวความคิดความเท่าเทียมนะคะแล้วก็ความหลากหลายทางเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเดินขบวนเดินขบวนพาเหรดนะคะการเสวนาให้ความรู้นะคะกิจกรรมการแสดงต่างๆรวมถึงการประกวดต่างๆด้วยนะคะนับเป็นการผนึกกำลัง
มาทำเพียงแค่กลุ่มเด็กวัยรุ่นหรืออะไรไม่ได้ค่ะเราจำเป็นจะต้องสื่อสารเรื่องนี้ให้กับทุกวัยนั้นปีที่สองก็จะขยับเรามีจำนวนคนที่มากขึ้นค่ะถ้าป้อมกับประมาณนะคะต้องขออภัยว่าประมาณจำนวนอาจจะไม่แม่นยำอย่างปีแรกอาจจะสองสามร้อยค่ะปีที่สองก็สามสี่ห้าร้อยนะคะอะไรแบบนี้เป็นต้นและหน่วยงานก็แบรนด์ขึ้นมาขยายขึ้นมาค่ะปีนี้ไม่รู้ควรลั่นไหมคะจริงๆเราอยากได้ สามพัน คน <laughs> ร่วมเดินพาเหรดคุณอา ค่ะเราอยากให้ให้ออกมาให้มากขึ้นแล้วเราเชื่อว่าจริงๆมันอาจจะมีแค่กิจกรรมไม่กิจกรรมที่เราใน
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งหรือครับท่าน ที่ ผมได้สอบถามจากท่านอาจารย์นะครับก็คือประเด็นว่า มีความคืบหน้าจากปีที่แล้วยังไงบ้างนะครับที่นั่งคุยกันนะครับก็อยากให้อาจารย์ได้เล่าว่ามีความคืบหน้ามีประเด็นใดบ้างนะครับที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว
อันแรกคือคนที่มาทำงานกับเราอะค่ะมาจากหลายสำนักมากขึ้นค่ะแล้วก็มาจากกลุ่มเล็กๆทั่วจังหวัดค่ะซึ่งในมุมของป้อมเป็นเรื่องที่ดีมากเราเชื่อว่าเรากำลังขับเคลื่อนเรื่องความเหลื่อมล้ำอะค่ะ การนำขับเคลื่อนเรื่องความเป็นตัวตนเราเลยคิดว่าพื้นที่นี้ค่ะเราเปิดให้กับทุกคนหรือทุกกลุ่มอะค่ะ
ด้วยได้ไหมคะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากหน่วยงานที่เข้าร่วม ทุกท่านและลำดับต่อจากนี้ไปนะคะต้องขอเรียนเชิญคุณ
โบกธงไหม
เรียนเชิญคุณชัชพงษ์ชาศรีโหค่ะ ผู้จัดการโครงการมูลนิธิเอ็มเฟรนนะคะ ได้ท่านค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าธงนี้นะคะจะถูกส่งมอบแล้วก็ส่งต่อพลัง ให้กับการจัดกิจกรรมอุดรธานีไพรด์ สองพันยี่สิบสี่ ของเราในวันที่ สิบห้า มิถุนายนอย่างแน่นอนค่ะ และก็ อยากจะขอเรียนเชิญชาวอุดรธานีและทุกท่านที่อยู่ที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมต่างๆได้นะคะ ซึ่งอย่าลืมด้วยว่าเรายังคงมีกิจกรรมในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพายพาเลทนะคะ การเดินพาเลทนะคะ